แรงโคตรดีเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้พบกันอีกแล้วกับน้องแมสซิ่งกับคันเบ็ดหนึ่งคัน และ
ไม่เอาใช่ไหม
เดินหน้าหน่อยดิ เออ
ไม่ใช่ละ วิ่งตามมาแล้วเนี่ย มันว่ายตามมาเลยอ่ะกลัวเจ็บ
บอก อะไรแน่วะ เสียงอะไรนะแก๊กอะ ฮัลโหล
อยู่ข้างไหนวะ
เสียงดังเสียงดังกอกๆอะ
เสียงลอกใหม่ไม่คุ้นอีก
ผักก็ไม่เกาะนะ
ตีเบ็ดได้สองทีครับนะนะได้มาแล้วตัวหนึ่ง เงียบๆอยู่ปลา ต้องให้อ้วน
ปลากินเร็วปลากินเร็ว
ผมผม มีการยืนบังอีกนะ เอาทุกอย่างอ้วนนะ
ควรจะวางคัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้อ้วน
แล้วก็ไม่เอา แล้วก็ไม่เอา
รู้ด้วยวันนี้กูไม่ได้มาเล่นๆ ตัวเล็กเหรอ นี่ตกเล็กเลย
ปลาขวาไม่อยากตีเลยมันกลัวติด ไอ้นั่นไงผักมันไปเกาะอยู่นั่นไง
ด้านที่สองครับ เล็กลงเล็กลงเรื่อยๆ อุ้ยอุ้ย ป้ามันอยู่ทางซ้ายเลย หนึ่งหนึ่ง
วัด
โอ้ยวัดคันหนึ่งไม่เคยโดนปลาเลยอ่ะโดนหรอวะ มันอ่อนโดน
ก็ติดปลาอยู่นะ
ฮะ
ก็ปลาติดอยู่นะ
ก็โดนไงวัดมันเหมือนไม่โดนมันเบาไง
ขาตะหนึ่งอ่อนไงอ่อนเหมือนเจ้าของ
นะ
เวทเท่ากันมาเทียบกันได้เลยเขาว่าว่าใครอ่อนอ่อนเนี่ย กูอ่อนกว่าอีก อ่อนเท่าเจ้าของเลยไง
โอ้โหปลาเลยไอ้ดื้อไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อไอ้ดื้อคันเขาเราวัด
ของใครเนี่ยของใครเนี่ย
โอ้ วัดอะเชยโอ้จังหวะนี้สวยเลยอะ
ตกแดงเนี่ย
ช็อตนี้ด้ามลอยเลยเอ้ย อืมพอดีเลยด้วยว่ะ
บอกผู้ชมไม่ได้ปลาอะไร
ปลาอะไรนะตกแน่ๆสวายหุ้มเกาะ
เอาดีๆ ไอ้ผู้กอบเขาไม่ดึงขนาดนั้น
สวยดำ
แต่ทำไมมันจมๆอ่ะ
สวยดำอ่ะ
ลูกลูกยี่สก
สวายหุ้มเกาะ
ไหนกล่องไม่มาง่าย
เฮ้ยปลานิน
เฮ้ยปนินเว้ย
ไม่วิ่งมาง่ายขนาดนี้หรอกมั้ง
ไม่ใช่ปนินลูกไอ้ดื้อแหละ
ยี่สก
เออ ไหนดูหน้าหน่อยดิดูหน้าหน่อยดิ อุ้ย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 
อุ้ย ปลาอุ้ยตลอด
อุ้ย
ปลาอุ้ยครับ ปลาอุ้ยครับปลาอุ้ย
อุ้ยแม่งเลยติดคานอีก
อุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้
อุ้ย
ไปนะไม่ถือไม่อือนะ
กินเรียบกิน
แหม
คลิปอ่ะเอ้ย
ปล่อยปลาครับปล่อยปลา ช็อตปล่อยปลานะครับ
ตัวที่สี่ตัวที่สี่
ปลากินเย็น
อากาศมันเริ่มได้แล้วมันเริ่มอุ่นขึ้น
วันน้ำจะร้อนถึงพื้นนะ สามโมงเย็นพอดี
อะไรครับอะไรครับ
สับเลยโอ้โหเป็นผมสับไปแล้วจับหน้าลอกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวปี๊ด
อ้าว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 
เฮ
อ้าว้อ้าวอ้าวอ้าว
ย อยู่แล้วอยู่แล้วคันงงไปแล้ว
โอ้โห
ไม่ทันเนี่ย
เฮ้ย ฮะ ก็อยู่นะ
ทันกันมา ไม่รู้คันไหนอยู่
คนละตัว
หลดตัว
คนละตัว
มาทั้งสองเหรอ
เอาคันลงหน่อย
ลงไม่เจอกันได้ยังไงอ่ะ
เอาลงก็จะหา
เฮ้ยเห็นไหมล่ะ ผมอยู่ทางนี้เลย แล้วหลายคันด้วยทีนี้เอา ของใครวะเนี่ย
ขอจานขอจาน
ผมไปแล้วผมไปแล้ว
รอดหมดแล้วรอดหมดแล้ว กินคู่ครับช็อตนี้
โอ้สายสวยสายสวย
โฟมก็แดกเหมือนกันอยู่ นี่ชมเต็มปากของแท้
กินเหยื่อเนี่ย
ปลากินโฟมปลากินโฟม
ไหนไหนมาดูหน่อย
เม็ดโฟมก็กินครับ
เออไม่โฟมากิน
อุ้ย
สายพันธุ์ใหม่
วิ่งใสๆเงี้ยใช่เลย
นี่สวิงไงตักไหม
สวิงเนี่ย ต้นไม้เนี่ย
รอก่อนรอก่อนยก
เดี๋ยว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 เกาะ เกาะอะไรไม่รู้
พอดีหลุดในน้ำก่อนเนี่ยกูไม่ยกเลย
เริ่มโตขึ้น ลุงซื้อมาร้อยกว่าบาท นิ่มดีด้วยข้างล่างมันยางกันน้ำ เอาไว้ปูในเต็นท์
สามสี่เดือนเนี่ยรู้เรื่องเลย
โอ้ข้างนอกก็เรียบร้อย
แต่เหยื่อไม่เหนียวเนี่ย
ว้าสวยงามสวยงาม
อ้วนอ้วนอ้วน
ฝ่ามือฝ่ามือ
ผมยังแกล้งไม่หมดเลยนะที่ไปได้ไปทีเดียว เอาล็อกแดง โอ้โหย
มันแดกตูดกระดกทุกรอบเลยเว้ย
ผมไม่ได้เปิดเบรกอะ
เนี่ยมันมีตัวไอ้ไอ้กินทุกตลอดเลยแบบกินแรงอ่ะ
ไม่ได้เปิดเบรกด้วย ไอ้นินเลยดื้อเนี่ย ขึ้นน้ำไม่ในนินเนี่ย
น่าจะเป็นมัน
นินนิน คลิปเอาไว้ลงทุกวันจันทร์ดิพี่น้องเผื่อแบบตัดต่อ
ใช่
ไม่ต้องไปรีบลงเลยหรอก
ไม่รีบกูไม่รีบตัดแล้วยิ่งรีบยิ่งเละ
ใช่ เอาเวลาสักไอ้ยี่สิบนาทีขึ้นไปอ่ะ คนจะดูเยอะ
ยี่สิบนาทีเขาจะดูเขาดูสิบห้านาทีสิบสี่นาทีป่ะ
ดูแบบยาวๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยี่สิบนาทีขึ้นไปอ่ะ
มันหย่อนอะไรขนาดนี้วะ
อุตส่าห์ใส่ให้มันสักสองอย่างเนี่ยมันไม่กินเนี่ย
รวดพอกินข้าวหน่อยผอมไปเยอะเลยอ่ะ
ฮะ
พอกินข้าวผอมไปเยอะกินแต่เหล้าเราอ่ะ
ฮึบเฮ้ยโอ้อยู่ด้วยโอ้ยอยู่ด้วยตึงตึ๊บเลยอ่ะ
โอ้ หัวทิ่มหัวทิ่มหัวทิ่ม เดินหน้าหน่อย
โอ้ใหญ่ด้วยตัวนี้
อืมน่ะตรงนั้นแหละยืนตรงนั้น
ลอยเลยอ่ะลอยแล้วอ่ะ โอ้
อุ้ย
นินนี่หว่า
มันทื่อๆกันวะ
ไม่ว่า เหยื่อมาซะเยอะเลยค้างหรือเปล่าวันนี้
ค้างดิ
ค้างเหรอ
อยู่เป็นเพื่อนโลด
โอ้ยบึก
ถึงเชือกไอ้เหี้ยถึงเชือกปุ๊บได้เลยนะ
นี่กลางคืนต้องแบบนี้
ค่อยใหญ่วะ
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่มุดขนาดนี้ มุดมาไม่ลอยเลยอ่ะ อีโศกเหรอ อีโศกก็มุดอย่างนี้เหมือนกันนะ
โอ้
โอ้ย
ยวิ่งจริงด้วย
ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไปแล้ว
เห็นสวิงก็รีบเลยกูเหี้ยหมุนใหญ่เลย
ตรงนี้เลย
อืม
ไปแล้วเหรอ
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่เมื่อกี้เนี่ยมุดมาเลยอ่ะ
ปลาอะไรอ่ะ
นิน
<laughs> วางเสร็จแล้ว เหรอ อืม เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่
ไอเกี่ยวเข่ายังไงพ่อเฒ่า
อาจารย์อาจารย์
เหรอ
เร็วเร็วเร็ว
ลงนาทีท้องเลย
อะไรของเขาเนี่ย
อาจารย์ปล่อยปล่อยหมูคุยคนเดียวแล้ว
คุยกับเสือไงอยู่ข้างกับเสือ
มันนินนั่นแหละของเสียลอยมาเลย ลอยมาแล้วปั่นแม่งให้ลอยไปเลย
แดงเลยอ่ะ
อุ้ย
ปล่อยปล่อยหมูคุยคนเดียวแล้ว
วัดป่าโยบอกนี่หามึง เออฟังเลย อยู่บ่อตกปลาแล้วเนี่ย บึงในพ้น บึงในพ้น
กินเหรอ
ลืมเลยว่าเบ็ดตัวเองอยู่ที่
เดินชนกันเลยเว้ย ปลาดีกว่า ตัวโตด้วยไม่ขึ้นน้ำอ่ะเฮ้ยนินเว้ยเฮ้ย
ใจเย็นอ้วนเข้ากล้องหน่อย
ตัวโตดีด้วย อุ้ย
ผมวัดให้นะตัวใหญ่วะ
อืมกลางมันเลยอ่ะมามาใกล้มาใกล้มาใกล้
อุ้ย เป็นไงเต็มจอเลยไง
คนวัดผมเป็นคนวัด
ขึ้นหมดนี้เหรอ
เอ้าคันที่สองอ้วนไม่ใช่เว้ย
อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องเกี่ยวไส้กลางตัวเนี่ยมันถึงกลิ่น อยู่หัวเกี่ยวท้ายไม่กลิ่น
จาน
เงียบไปแล้ว
คันสอง ปลานิลเนี่ยนะกินงั้นจึ๊ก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 
โอ้ยยังไม่ได้ดึง โอ้ย โดนเอ็นมั้ง ยังไม่ได้สับเหยื่อแตกออก ไอ้นี่เลย
ตัวเห็นปลาคันตัวเห็นระวังตะภาพน้ำแดกเนี่ย เหยื่อเน่าแล้ว นานแล้ว
ไปไหนหมดแล้วปลา เปื่อยจนหลุดมาแล้ว
เอาเอาแล้ว ปล่อยแล้ว อยู่อยู่
เนี่ยดูดีนะอย่างเงี้ยเนาะก็ปิดใส่แล้ว อ๋อก็ ตัวใหญ่ก็ตีลังกาเลย สวยดำไหมอ่ะ
ขันขวา ติดแล้ว
ติดเลย
หลุดแล้ว
ท่านได้ออกแรงเลยครับ
ติดอยู่ข้างนอกนี่
โอ้ไปไหน
ลากใจ ไม่หลอกเหรอ อะไรวะ ติดตรงหญ้าแล้วผักมีอีกวะ ไม่ได้พันเลย
ปลายคันนะ
ติดหญ้าเน่าเดียวกัน
หยุดอะไรมาปลายคันงงเลยว่ะ เป็นตัวเป็นตัว
ตายเรียกหมามากินก้างเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโตเว้ย มันระเบิดด้วย แดกมันระเบิดเลย
มันระเบิด เฮ้ย เขาไม่ได้สนับสนุนเราโฆษณาจังวะ
เออ
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเขานะครับ ซื้อเขามาตกบอกด้วย
ซื้อมาเป็นปีครับเพิ่งจะได้แดกมันนี่แหละ ซื้อมาเป็นปีอะเพิ่งจะได้ตัวเนี่ย
ต้องหมักไว้เป็นปีเลยไง
หมักไว้เป็นปีอะ
มีเกลือรสดีใส่คลุกกันนะ
เออคลุกเข้ากัน
แล้วก็หมักไว้
เออ
นินไว้เฮ้ยขึ้นน้ำเลยเว้ย สายดื้อว่ะ
เหลือเกลือเม็ด
แล้วแม่ใช้เกลืออะไร
อย่าไปใช้เกลือไอ้ ไอ้อะไรนะดิวนีนอะไรนะ ใช้เกลือไอ้สินเทาเราเนี่ย
ใช้เกลือเกลือเม็ดเหรอ
เออเกลือเม็ดตำ
ไอ้ดื้อไอ้ดื้อไม่เลิก
ใช้แต่
เกลือถุงอะ
เธอ ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ